คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปดูหนังเรื่องหนึ่งคุยกันซะหน่อย The Tank ครับ
พูดตรงๆมันก็เป็นโปรแกรมทางเลือกนะ เพราะว่าถ้าไม่นับ Evil Dead เนี่ย หนังสยองขวัญก็ไม่ค่อยมีนะช่วงนี้หรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นทางเลือกได้ถ้าสนใจอยากจะดูหนังแนวนี้นะ
มาลองดูเนื้อเรื่องของ The Tank กล่าวถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีพ่อแม่ลูก แล้วก็คนพ่อเนี่ย มีมรดกที่ แม่ ก่อนเสียเนี่ยทิ้งไว้ให้เป็นบ้านเหมือนอยู่ห่างไกลสภาพเก่าและโทรมมากเลย วันหนึ่งคือต้องเคลียร์แล้วล่ะ ต้องเคลียร์ทรัพย์สินให้หมด แล้วก็คงจะต้องขายบ้านหลังนี้ไป แต่ประเด็นคือว่าก็ยังไม่ได้เข้าไปดูสภาพสักทีว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ มันยังดีอยู่ไหม มันจะอะไรต้องทำเรื่องวุ่นวาย ฉะนั้นก็ต้องกลับเข้าไปบ้านหลังนี้ด้วยกัน ก็เอาเมียเอาลูกไปด้วย ไปดูซิว่าจะขายมันยังไงอะไรเงี้ย แต่พอไปแล้วมันดันมีแท้งน้ำแท้งหนึ่งที่อยู่บริเวณบ้าน ซึ่ง มันดันเหมือนจะมีอะไรอยู่ในนั้น เป็นสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่าง ทำให้ครอบครัวนี้การที่เดินทางไป เพื่อจะตรวจเช็คสภาพบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะขายเนี่ย มันไม่ง่ายอย่างนั้นละ นี่คือเนื้อเรื่องของ The Tank
จริงๆมองตอนแรกเนี่ยคอนเซปต์หนังมันจะดีนะ มันเหมือนการผสมหนังสัตว์ประหลาดเข้ากับหนังฆาตกรรมแบบเหมือนที่
อ่า
สมัยยุค 70 ชอบใช้อ่ะ
อ่า
พวก The Hills Have Eyes อะไรพวกเนี้ย
อืม
ที่แบบว่าไปติดในพื้นที่แปลกๆ มีการเดินทางไปแล้วก็ไปติดใน หมู่บ้านแปลกๆ อะไรเงี้ยที่แบบต้องหนีเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ย ซึ่งมุมมองนี้เรารู้สึกว่าตอนแรกเข้าไปดูเนี่ย มันให้ความรู้สึกแบบนั้น ที่คล้ายๆแบบเฮ้ยหรือเป็น Texas Chainsaw วะ
อ่า
เข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปในพื้นที่ลึกลับ แล้วก็โอ้โหเจอสัตว์ประหลาดที่ไล่ฆ่าเอาชีวิตรอดโดนไล่ฆ่าจากสัตว์เหล่านี้ซึ่ง พอดูจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า มันน่าเสียดายที่ไอเดียเหล่านั้นอ่ะมันต่อยอดได้ไม่ถึงที่สุดแล้วกัน ถามว่าหนังให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหนังสัตว์ประหลาดไล่ล่าหรือเปล่า ก็ไม่ถึงขนาดนั้น เรายังรู้สึกว่าตัวละครยังมีแนวความคิดแปลกๆ ยังมีวิธีเอาตัวรอดแปลกๆ ที่
อ่า
ไม่ make sense สักเท่าไหร่ในการที่จะเป็นหนังเอาชีวิตรอดอะหรือมันจะกลายเป็นหนังสัตว์ประหลาดแบบเต็มตัวที่แบบ
อ่า
สัตว์ประหลาดถล่มคนก็ยากหน่อย เพราะว่าด้วยการ set up บางอย่างที่ทำให้ตัวละครมีแค่ไม่กี่คนไปติดอยู่ในพื้นที่ที่มีอยู่แค่เนี้ย การเป็นหนังสัตว์ประหลาดไล่ฆ่ามันเลยเกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนที่
อ่า
หลายๆเรื่องเป็นแล้วกัน พอเรื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นหนังที่พูดถึง location เดียวอะ แล้วเอาตัวรอดอยู่แค่นั้นอะแต่ว่าหนังไม่สามารถสร้างความตื่นเต้น
อืม
หรือลูกล่อลูกชนระหว่างสัตว์ประหลาดกับคนเนี่ย การเอาชีวิตรอด การตามล่า การหาปริศนาเหล่านี้เรารู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แล้วกัน
เงื่อนไขในหนังแบบนี้มันก็สำคัญนะ มันไม่ได้แย่นะ ในเชิงการที่จะเป็นหนัง monster หรือว่าเป็นหนังสัตว์ร้ายไล่ฆ่าอะไรก็แล้วแต่ ผมยังนึกถึงเรื่องไอ้ The Claw อะหนังเรื่องนั้นพอไปดูแล้วทุกคนกลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออใช้ได้ The Tank เงื่อนไขในการที่จะทำให้ตัวละครตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยมันไม่บีบคั้นเราเลย เรารู้สึกว่าโลกของมันไม่ได้กดดันถึงขนาดอ๋อที่ตัวละครตัดสินใจอย่างนี้เพราะมันจำกัดอยู่แค่นี้อะไรเงี้ยเราดูอนาคอนด้าใช่ไหมออกจากนี่ไปไม่ได้ถ้าไม่ฆ่างูมีเรือแต่เอาเรือออกไปยังไงก็เอาออกไปไม่ได้มันไม่มีทางต้องจัดการมันเท่านั้นถึงแม้เป็นไปไม่ได้ก็ต้องทำ มันเป็นอย่างนั้น เราดู The Claw ก็กลายเป็นว่า จะออกจากนี่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ทางเดียวคือ สู้มันซะ
อืม
ถึงจะออกไปได้
อืม
เราดูชาโล เบลคไลฟ์ลี่ ว่ายน้ำออกไป ติดอยู่โขดนี่
ติดอยู่บนก้อนหิน
ติดอยู่บนก้อนหินโขดหินตรงเล็กๆแค่นั้น
<chuckles>
ห่างจากชายหาดอยู่ประมาณ 100-200 เมตรอะแค่นั้นอะ มองไปก็ยังเห็นชายหาดอยู่อะ แต่กลับเข้ามาไม่ได้เพราะว่าฉลามอยู่
อืม
ทางเดียวคือต้องหาวิธีคือต้องจัดการมันให้ได้บางอย่างแต่ The Tank โลกของมันมันไม่ได้ fix ขนาดนั้นอะ การที่จะเอาตัวรอดมันมีหลายทางเหลือเกินอะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าแล้วทำไมตัวละครต้องตัดสินใจแบบนี้มันบีบคั้นเราไม่พอมันให้เหตุผลเราไม่พออะไรเงี้ยบรรยากาศก็พอได้แต่ด้วยความที่โลกมันไม่ได้
อืม
fix ขนาดนั้นไม่ได้บีบเราให้เหลือทางเลือกไม่กี่ทางเป็นหมาจนตรอกที่ต้องเล่นกับมันให้ได้อะไรเงี้ยต้องฆ่ามันให้ได้อะไรเงี้ย พอมันไม่ถึงจุดนั้นก็เลยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้เรามองว่ามันไปพาดพิงถึงการ set up ความสามารถของสัตว์ประหลาดตัวนี้ด้วยนะ มันเลยนึกถึงไปได้อย่าง Quiet Place อีกเรื่องหนึ่งที่สร้างเงื่อนไขของสัตว์ประหลาดความสามารถของสัตว์ประหลาดเนี่ยทำให้การเอาตัวรอดมันยากขึ้น
อ่า
ซึ่งหนังเรื่องนี้ตอนแรกเรานึกว่าจะมีนะด้วยการ set up ความสามารถของตัวสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่ มันเลยเชื่อมโยงกลับมาตรงที่ว่าวิธีการเอาตัวรอดมันง่ายมากเลย ตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่เอามาไล่ล่ามนุษย์อะไล่ล่าเหยื่อ มันจะสร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูได้ไง แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้สึกถึงความเป็นภัยคุกคามของสิ่งมีชีวิตตัวนี้เลยอะ
เออ
ความเร็วก็ไม่มี
อ่า
ความสามารถพิเศษที่แบบว่าใช้ในการตามล่ามนุษย์ก็ไม่มี
อ่า
หรือแม้แต่จุดประสงค์ที่มันไล่ฆ่าคนเนี่ยคืออะไรเนี่ย เราก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เลยนะ
ความอึดก็ไม่ได้อึดขนาดแบบว่า
ไม่มี
มัน
มันทำร้ายง่ายมากอะไรเงี้ยหรือ
อ่าอ่าอ่า
ตายง่ายมากพูดง่ายๆแล้วกัน
อ่า
หรือแม้แต่หนังบางเรื่องที่หนังสัตว์ประหลาดบางเรื่องที่ไม่ได้ขายความเก่งของสัตว์ประหลาดอะแต่ขายความน่ากลัวตรงที่ว่ามันไม่หยุดยั้งมันมีเยอะ
อ่า อ่าอ่า
อะไรเงี้ยมันก็เล่นได้มันชื่อเรื่อง Eight Leg Freak ไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่าที่เป็นแมงมุมอะ
อ่านี่โอ้โหในดวงใจผมเลย
ซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนั้นน่ะมันขายตรงนี้ขายตรงที่ว่าเอ้ยมันเหมือนสัตว์ประหลาดโง่ๆเลยนะแต่ว่ามันเยอะไง มันเยอะมากจนแบบ
มันเยอะ มันกระจายอยู่ทั่วเมืองเลย
ใช่แล้วมันก็ยังเล่นกับความสามารถของแมงมุมด้วยนะเพราะแมงมุมเนี่ยถ้าไปวิเคราะห์ถึงความสามารถของสปีชีส์มันอะมันน่ากลัวนะมันมีความสามารถเยอะนะอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นก็เลยมาเพิ่มเติมกับจำนวนมหาศาลที่ฆ่าได้แต่คุณก็ยังหนีไม่รอดอยู่ดีเพราะมันมีเป็นกองทัพมันเป็นพันเป็นหมื่นตัวซึ่งมันเลยกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้เราลุ้นได้กับหนังอะไรเงี้ยแต่สำหรับ
อ่า
The Tank เรารู้สึกว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยนอกจากไม่เก่งแล้วอ่ะไม่มีความสามารถที่จะเป็นภัยคุกคามนะเป็นสัตว์ประหลาดเป็นสัตว์ล่าเหยื่อเป็นสัตว์หวงถิ่นเป็นสัตว์ห่วงลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรายังสะบัดตรงนั้นไม่ได้มันเลยทำให้มันเป็นภัยคุกคามที่แบบขับรถหนีไปก็ได้แล้วเราไม่ต้องกลัวมันเลย
เออ สัตว์ประหลาดใน The Tank นี่คือแว้นหน่อยก็รอดแล้ว
ใช่แล้วหนังมันไม่ให้ท่วงทำนองที่แบบว่าการหนีมันยากด้วยนะ คือถ้าบางเรื่องมันอาจจะแบบเอ้ยรถเสียถนนปิดทางขาดอะไรก็แล้วแต่นะตามธรรมเนียมของหนังสัตว์ประหลาดที่ทำให้หนีไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า บาดเจ็บหนักก็เลยแบบเออบาดเจ็บเดินไม่ไหวต้องหาของสู้แทนอะไรเงี้ย
ไอ้ อืม ใช่ หรือมีภาระออกจากบ้านหรืออะไรก็สักอย่างที่ทำให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่งปกติมันจะเล่นมุมมองนี้กันบ่อยไงแต่หนังเรื่องนี้รู้สึกว่าตัวละครกึ่งๆหาเรื่องนิดนึงอ่ะ
อ่า อ่า
หลายๆเหตุการณ์เลยเหมือนกับว่าแสเรื่องนิดนึงอ่ะเอาตัวเองไปอยู่ในภาวะอันตรายแทนที่จะหนีจากอันตรายอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้ make sense ตรงนั้นเท่าไหร่ทั้งที่เมื่อถึงฉากเอาชีวิตรอดทำได้ดีมากนะฉากที่ต้องลุ้นแบบอยู่ในที่แคบๆอยู่ในที่มืดๆตื่นเต้นสนุกมากนะแต่มันมาผิดจังหวะและก็น้อยไปแค่นั้นเอง
อ่า นั่นแหละผมยังรู้สึกว่าและอีกอย่างหนังเรื่องนี้ Take Time ก็โอเคอาจจะดูว่าสั้นแต่ก็ มันก็เกือบ2 ชั่วโมงเหมือนกันอะ ผมว่ามันก็ โอ้โหถ้าเนื้อเรื่องบางๆแบบนี้ผมว่าไม่จำเป็นที่จะต้องนานแต่มันด้วยความที่โอเคแต่ละองค์ประกอบมันขัดใจมั้งก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันนานถ้ามันถูกใจเนี่ยแค่นี้ก็ไม่นานแต่ว่า The Crawl ที่เราดูกันก็ไม่ถึงนะ1 ชั่วโมง20 กว่านาทีเองนะอันนี้คือล่อไปเกือบ2แต่ว่ากว่าเราจะได้เห็นว่าไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรอะโอ้โหเกือบชั่วโมงผมรู้สึกว่าเขาบิวอัพมันอะให้เหมือนเราตื่นเต้นมากๆการจะปรากฏตัวของมันแต่ละทีเนี่ยเหมือน
อืม เออ
T-Rex เลยเหมือนแบบจูราสสิกเลยได้ยินแค่เสียงเห็นใช่ไหมคุณต้องใจสั่นซึ่งเราไม่รู้สึกแบบนั้นอะเราอาจจะไม่ตื่นเต้นซะด้วยซ้ำในการได้ยินเสียงหรืออะไรเงี้ยและอีกอย่างผมว่าหนังไปเล่น element พวก ความเป็นหนัง horror เยอะไปหนังเรื่องนี้เป็นหนังใช้สัตว์ประหลาดใช้
อืม
monster ระทึกขวัญแต่มันใช้ element ของหนัง horror อะบางทีแบบประตูล็อกเอง เหมือนผีทำอะไรเงี้ยเขย่าเขย่าประตูไม่ยอมเปิดหรือแบบ เห็นเงาไอการปรากฏตัวของไอตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็โผล่เหมือนผีเหมือนมันอยากเล่นผ่านกล้องอะไรเงี้ยซึ่ง ผมรู้สึกว่าเผลอๆอะเปิดมาเลย ว่าคือตัวอะไรอันตรายอย่างไร มันกว่าเหมือนที่ Prey เหรอ
Prey
คือ Predator ก็เห็นว่าคือ Predator ตั้งแต่แรกอะ
ใช่ใช่ใช่
เรารู้เลยว่านี่คือ หูมันน่ากลัวอย่างนี้ฤทธิ์เดชมันโหดร้ายอย่างนี้ มันคือ ให้เห็นทุกท่าทางเลยว่า อ๋อถ้าเกิดว่ามันจะทำแบบนี้อันตรายมากมันมีตาที่มองทะลุทุกอย่างนะพอไปถึงฉากกลางเรื่องถ้าตัวเอกแอบเรารู้เลยว่าอาจจะไม่รอดเปิดมาอย่างนี้เลยอะเผลอๆอะตื่นเต้นกว่าแต่เนี่ยแหละกลายเป็นว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นกับมันด้วยซ้ำการที่มาให้เรานั่งรอเนี่ยผมไม่รู้นะว่าองค์ประกอบว่า
อืม
element ยุคนี้มันคงจะเชยไปแล้วหรืออะไรแต่ว่าพอมาดูใน The Tank รู้สึกว่ามันหนืดไปเลยอะเราดูหนังแบบนี้ The Core อย่างเงี้ยเราเห็นแล้วมันคือตัวอะไรไง เราเห็นเลยเปิดไปเลยว่าจระเข้ตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยเห็นไปเลยว่าตัวนี้ฤทธิ์เดชเป็นอย่างไร เราดู Quiet Place ที่พี่พูดเมื่อกี้เรารู้เลยว่าความสามารถมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ไอเนี้ยมันคลุมเครือจนแบบ เราไปท้ายเรื่องแล้วอะมันเลยทำให้กว่าจะรู้สึกให้คนเขาสนุกไปกับมันเนี่ยมันช้าเหลือเกินจนบางทีอาจจะหมดสนุกไปเลยก็ได้
มุมมองนี้น่าสนใจมากอย่างที่บิ๊กพูดอะคือว่าจริงๆมันเป็นส่วนสำคัญในการ set up อารมณ์คนดูอะด้วยฉากอะไรสักอย่างที่มาตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ ให้เห็นสัตว์ประหลาดมันทำงานอะให้เห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามอะสมมติว่าถ้าจะเล่นกับเสียงถ้าเสียงแบบนี้มาแล้วเกิดเรื่องสมมตินะแล้วมันมีซีนแบบนั้นตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องเหมือนที่หนังสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่ชอบใช้อะถ้าย้อนดู Quiet Place ซีนแรกรู้เลยว่าสัตว์ประหลาดมันทำงานยังไงแล้วความน่ากลัวของมันคืออะไรมันฆ่าคนยังไงมันทำร้ายคนยังไงหลายๆเรื่องเป็นอย่างนี้แต่เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่มีช่วงเริ่มเรื่องคือเล่าเรื่องแบบนิ่งมากแล้วออกไปในทางที่หนืดไปหน่อยด้วยซ้ำไปคือพยายามจะให้คนดูเนี่ยตามแกะกับปริศนาแต่ว่าเหมือนจิ๊กซอว์มันน้อยไปหน่อยอะคำว่าปริศนาของหนังเรื่องนี้คือพยายามจะให้คนดูคิดตามว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันคือตัวอะไรกันแน่แต่เมื่อคุณไม่มีจิ๊กซอว์ใบใหญ่ที่สุดอะที่ให้เห็นรูปร่างของมันเลยอะความน่ากลัวมันเลยไม่ทำงานไงคือสมมติว่ามาด้วยเสียงมาด้วยเงาเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเงาตัวนั้นมันจะทำร้ายคนได้อะเราก็ไม่กลัวมันนะ
อ่า เออ แล้วเราไม่กลัว
เออ ใช่หนังบางเรื่องพอมีเงาสัตว์ประหลาดมาแล้วมันตามด้วยการโดนทำร้ายเงี้ยเรารู้เลยว่าเงาตัวนั้นคือคำเตือน
ทำอะไรอะ อ่า
เสียงแบบนั้นคือคำเตือนคุณต้องหนีแล้วคุณต้องอยู่กับที่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่ง The Tank เนี่ยมันยังขาดส่วนนี้ไปถามว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่เรารู้สึกอะคือตอนที่มันจัดหนักกับการโดนตามล่าการหนีเอาชีวิตรอดโมเมนต์นั้นน่ะทำได้สนุกมากๆนะ แต่การ
อ่า
set up มันมาไม่ได้ไง set up มันมาไม่ถึงแล้วกันแล้วด้วยความที่หนังเนี่ยมันเหมือนพยายามจะทำให้ตัวเองมันเป็นปริศนาเยอะๆอะ เอ๊ะมันคือเรื่องลึกลับหรือเปล่ามันเป็นจิตวิทยาหรือเปล่ามันเป็นผีหรือเปล่าด้วยซ้ำไปบางโมเมนต์
อ่า เออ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 มันไปถึงขั้นแบบว่าหนังพยายามจะบอกว่าไอ้นี่ผีนะ
เออ มันจินตนาการไม่ได้ขนาดนั้นโอเคถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดแหละแต่ element เหล่านั้นน่ะมันใส่มาแล้วก็แบบมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันสเปะสปะไปแล้วกันทั้งที่อย่างที่บิ๊กบอกแหละถ้ามันเปิดตัวไปเลยว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดค่อยๆทยอยสร้างความกดดันด้วยการให้เห็นสัตว์ประหลาดมันทำงานตั้งแต่เริ่มเรื่องให้มันเห็นเป็นระยะระยะมันก็สามารถจะทำให้คนดู keep ความตื่นเต้นได้ตลอดทั้งเรื่องโดยที่ไม่ต้องรอ moment สุดท้ายก็ได้ แต่ในมุมมองเดียวกันถ้าหนังมันไม่ยาวขนาดนี้มันก็จะขมวดและตื่นเต้นแบบเฮ้ย ไปถึงปั๊บโดนโจมตีแล้วหนีเลยก็ได้เรื่องอยู่แต่นี่พอหนังมัน take time เยอะขนาดนี้วันหนึ่งแล้ว2วันแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าสัตว์ประหลาดมันรออะไรอยู่หรือทำไมการหนีมันถึงได้มันไม่น่าจะยากขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตรรกะของตัวละครของแนวความคิดในการเอาตัวรอดเนี่ยกับคำว่าต้องหนี สู้หรือถอยหรือ
อ่า
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันรู้สึกตรรกะมันแปลกๆไปหมดเลยแค่นั้นเอง
เออ จะหนีได้คือขับรถหนีก็รอดแล้วเอางี้ดีกว่าเอาพูดกันตรงๆขับรถหนีก็ได้
<chuckles> ประมาณนั้น
แล้วก็ไม่ได้แปลว่า ไม่มีจังหวะให้ขับรถหนีด้วยนะทั้งเรื่องสามารถขับรถกลับบ้านไปได้เลย
ใช่ ไปตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ย
ไปตอนไหนก็ได้พร้อมตลอดเวลาแต
ใช่ใช่
่ไม่รู้ทำไม ก็ไม่ยอมไปแล้วอยู่ดีๆเกิดอยากจะสู้ ก็สู้ซะงั้น การตัดสินใจในเรื่องนี้คือความประหลาดแล้วกันคือผมรู้สึกว่ามันไม่ให้พื้นที่ในการไต่ระดับของความตัดสินใจอ่ะ
ก็น่าเสียดายนะเพราะเรารู้สึกว่าไอเดียมัน work อยู่นะกับการขายปริศนาบางอย่างแล้วก็ด้วยความที่ หนังหลายๆเรื่องเราก็จะมีตรรกะว่าเอ้ยในยุคปัจจุบันเนี้ยคล้ายๆกับว่าวิธีการต่อสู้เนี่ยถ้าสัตว์ประหลาดไม่เก่งพออาวุธอะไรเรามีเพียบเลยสู้ง่ายมากแต่ด้วยตัวหนังเรื่องนี้มันทำเป็นหนังย้อนยุคแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้มันเลยมีเงื่อนไขที่ดีพร้อมแล้วอะสำหรับการที่กลายเป็นหนังเอาตัวรอดที่ดีหนังหนีสัตว์ประหลาดที่ดีอะคุณไปพักผ่อนไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลย
อ่า
ไปในยุคที่ในท้องเรื่องได้เป็นยุค 70 ที่ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารจะติดต่อความช่วยเหลือใครก็ลำบากในพื้นที่ห่างไกลที่แบบไกลปืนเที่ยงสุดๆเพื่อนบ้านยังไม่มีเลยอ่ะนี่คือเรียกว่าเป็น element ที่พร้อมแล้วอะสำหรับการเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่ดีอ่ะ
พูดตรงๆว่าไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสัตว์ประหลาดด้วยนะเอาเป็นว่าเป็นหนังฆาตกรไล่เชือดเลยก็ได้ทุกคนผ่าน element นี้มาหมดเลยถ้าเกิดมันทำออกมาได้ดี เราก็จะได้ Legendary อันนึงที่พูดกันได้ว่านี่ไงเป็นอีกเรื่องนึงที่ ต้นทุนต่ำรายได้สูง format นี้เลย
ใช่
สนุกดีอะไรเงี้ยแค่นี้เลย สุดท้ายผมว่ามันยังเป็นช่องทางที่คนที่ทำหนังสไตล์หรือว่ามี budget ประมาณเนี้ย มีไอเดียเล่นได้หมายถึงว่าทำดีๆอ่ะทำได้ดีเลยนะเราไม่ได้รังเกียจความเป็น
อืม
monster เลยมันยังทำได้หนังฆาตกรก็ใช้องค์ประกอบเหล่านี้ความขมุกขมัวความอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล แล้วจะรอดไหมทำให้ลุ้นจริงๆแล้วทำดีๆมันก็คงจะโหเป็นหนังที่นึกถึงแล้วก็สนุกเหมือน The Claw อะไรเงี้ยหรือเหมือน Shallows อะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึงว่าโอ้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งหนังเรื่อง 47 Meter Down อะ
หนังแนวนี้มีเยอะแล้วกัน แต่ว่ามองว่ามันอยู่ที่วิธีการนำเสนอวิธีการลูกเล่นแล้วกัน ลูกเล่นในการที่จะสร้างความตื่นเต้นให้คนดูแล้วกัน เรายังมองว่าเรื่องยังทำได้ไม่สำเร็จขนาดที่หนังแนวนี้ทำได้บ่อยๆแล้วกัน อย่างที่มิกยกตัวอย่างหนังหลายๆเรื่องทำได้ทั้งที่คอนเซปต์คล้ายกัน
อ่า
pattern เดียวกันเลย แล้วก็สร้างความตื่นเต้นสร้างความสนุกได้ดีมากๆสำหรับการเป็นหนังหนีเอาชีวิตรอดหนังสัตว์ประหลาดหนังแบบเนี้ยในพื้นที่แคบๆแบบเนี้ยแต่ว่ากลายว่าเรื่องนี้ pattern มันมาแล้วล่ะ แต่ว่าวิธีการนำเสนอหรือจังหวะของหนังแล้วกัน มันยังสร้างความตื่นเต้นให้คนดูได้น้อยไปหน่อย
อ่า
ถ้ามันสามารถสร้างความตื่นเต้นสนุกได้อะเรียกว่าฟอร์มหนังไม่สำคัญ
อืม
หนังฟอร์มเล็กก็สามารถทำให้เราตื่นเต้นได้ หนีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เห็นรูปร่างเรายังรู้สึกกลัวได้บางสำหรับหนังบางเรื่อง
It Follows อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ไหมล่ะ หนังที่ขายความสยองขวัญแบบนี้ หนังขายความตื่นเต้นแบบนี้ บางทีมันอยู่ที่จังหวะการเล่นกับคนดูมากกว่า เล่นกับอารมณ์คนดูมากกว่าไง
อ่า
ว่าคุณสามารถขู่คนดูได้มากน้อยแค่ไหน
อ่า
คุณสามารถสร้างความตกใจให้คนดูได้มากน้อยแค่ไหน
เออใช่ใช่เราดูหนังพวกนี้คือความกดดันอะเราต้องได้รับความกดดันอะไรเงี้ยมันต้องทำได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
monster หรือเป็นฆาตกรหรือเป็น
ผีสัตว์ประหลาดฆาตกร
มัน ขอแค่ว่ามันกดดันแล้วมันสร้างเงื่อนไขได้ดีอย่างเงี้ยมันก็ได้อะผมว่าได้นั่นแหละผมว่าตัวสัตว์ประหลาดไม่ work ด้วยหรือเปล่า
ขอยกตัวอย่างละกันบางทีมันอาจจะใช้คำนี้ไม่ได้นะ คืออยากยกตัวอย่างหนังเรื่องทรายของ M. Night มากเลยนะ
อ่า
คือเรื่องนั้นก็เหมือนกัน เราแทบจะไม่เห็นมนุษย์ต่างดาวเลยจนถึงตอนจบอะ
อ่า
แต่หนังความเก่งของ M. Night ก็คือทำให้เรากลัวเงา กลัวลม
อ่าอ่า
กลัว ต้นไม้ไหวๆอ่ะ
จะว่าไปแล้วอะอันหนึ่งที่เราไม่เห็นตัวเห็นตนมันเลยนะ
อ่า
เราเพิ่งดูมันไปนบ
ใช่ใช่กว่าจะเห็นเหมือนกัน แต่เรารู้ว่าภัยคุกคามมันน่ากลัว
มันน่ากลัวมากมันเล่นกับบรรยากาศบรรยากาศดีมากโนบนี่คือบรรยากาศดีเลย
มัน ใช่ แล้วมันมีซีนที่ทำให้เห็นว่าเวลามันถล่มมันรุนแรงแค่ไหน
เออเออใช่ใช่ใช่
เออ
โนบนี่คือแบบถ้าเจอคือตายเผลอๆตายอย่างเดียวมันสนุกสนานแล้วกันในโนบอ่ะให้คะแนน
ก็ถือว่าถ้าใครมองหาอยู่แล้วกันนะ มองหาหนังสัตว์ประหลาดอาจจะพอดูได้แก้เหงาได้สำหรับคนชอบแนวนี้แล้วกัน แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่สุดทาง เรียกว่าดูเพลินยังไม่ได้นะสำหรับเรานะ เราก็ดูรู้สึกว่ายังติดขัดหลายๆอย่างแล้วกันขอให้ที่5คะแนนครับ
5คะแนน
ไอเดียดีแล้ว แต่ทำไม่ถึงแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า
สำหรับผมแล้วกันนะ The Tank ก็คือผมว่ามันขาดไปเยอะเลยล่ะแล้วก็ผมรู้สึกว่า The Tank เหมือนหนังโบราณเงื่อนไขขาดกันเกินด้วยซ้ำมันเบาๆไปหน่อยในแง่ของความดูเอามันด้วยนะเบาๆไปหน่อยผมให้ที่ 3 คะแนนครับสิริรวมคะแนน docหนังอยู่ที่ 4 คะแนนสำหรับ The Tank
เรามองว่าจริงๆเรารู้สึกเสียดายมากกว่านะ อย่างที่เราคุยกันว่าคอนเซปต์บรรยากาศหลายๆอย่างมันมาเข้าท่าแล้วอะแต่ว่าด้วยความเป็นหนังสัตว์ประหลาดขวายความตื่นเต้นเนี่ย ถือว่าทำไม่สำเร็จแล้วกัน
ใครอยากลองก็ไม่ห้ามแล้วกันนะ อยากลองก็เอาตามสะดวก ถ้าใครอยากไปลอง ก็ลองดูแล้วกัน อันนี้ติ้งต่างไว้ ติ้งต่างไว้
อันนี้เป็นแค่ความคิดจากเราสองคน คุณอาจจะชอบก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของหนังในนี้ก็อาจจะสนุกกับมันก็ได้
ใช่ใช่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ พูดถึง The Tank ใครคิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบ พิมพ์กันมาได้เลยทั้ง 2 ช่องทางครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนัง ก็จะเจอพวกเรานะครับ ทั้ง 2 ช่องทาง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือน เวลา docหนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ